2 3 6 2 18 2 5 6 10 12ค่ะ ตะกี้12เนี่ย
ท่องใหม่ เห็นไหมมั่ว อะไรแล้วท่องใหม่
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 4 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 ไป20 2 11 ไป22 2 12 ไป24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 ไป30 31 ไป33 32 ไป36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 ไป40 41 ไป44 42 ไป48 5 1 5 5 2 4 8 2 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 ไป50 51 ไป55 52 ไป108 52 ไป60 60
<laughs> ชัวร์ยัง อ่ะ
ชัวร์แล้ว 6 1 6 6 2 4 2 6 3 18 6 4 24 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 12 6 8 48 6 9 54 60 ไป60 61 ไป66 62 ไป73เอาก็เก้าเอา
เมื่อกี้แม่หกแล้วต่อไปแม่อะไร แม่เจ็ด
ชอเอ็ดเจ็ด 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 45 7 8 96 7 9 63 70 ไป70 71 ไป77 72 ไป84
แม่แปด
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 ไป80 81 ไป88 82 ไป96 9 9 1 9 9 2 18 9 3 9 2 24
8 5 เฮ้ยเมื่อกี้9 2 18ไปแล้ว เออ
9 2 18 9 3 24 27 9 4 36
27 95 96 ท่องไปสิ
45 54 97 63 98 72 99 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 10 19 19 90 10 10 10เป็น110 10 11เป็น110 10 12เป็น120
แม่11
ถ้ามีท่องมั่วเหรอ
เออท่องไปเถอะแม่11ลูก
11 1เอา11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 50 51 6 66 11 7 71 7 1 8 8 11 9 90 91 10เป็น110 11 11เป็น132 12 12เป็น11 11เป็น132 12 12เป็น100
เป็น8 <laughs> หนูเก่งอยู่แล้วลูกอ่ะท่องใหม่
48
ใช่เหรอท่องใหม่ท่องใหม่ดีกว่า
144
11 10 110 11 11 100เท่าไหร่
111 11 11 121 11 12เป็น132
ท่องใหม่สิ แม่12
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 72 12 7 84 12 8 9 16 12 9 108 12 11เป็น132
กะ 12 10หายไปไหน
12 10เป็น132 12 12เป็น144